วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนนะฮะทุกวันพุธและพฤหัสบดีมาทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับนะมาแล้วนะมาพร้อมกับเรื่องราวของในแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะบางทีมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบ้างนะอยู่ในรายการนี้รายการวิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะก็อย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับเรื่องราววิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังต่อเนื่องจากตอนที่แล้วครับกับเรื่องราวของการเกาะกระแสดาราศาสตร์10 เรื่องที่คุณผู้ฟังไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะในปี 2567 ปีนี้นี่เองนะครับนะเมื่อตอนที่แล้วนำเสนอกันไป4เรื่องครับคุณผู้ฟังวันนี้จะมาเก็บกันอีก6เรื่องนะ6เรื่องที่ว่านี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวนะสำหรับวิทย์ทั่วไทยวันนี้ครับจากกระทรวงอุตสาหกรรมครับนะได้นะส่งเสริมนะครับแล้วก็สนับสนุนอย่างยิ่งเลยนะครับกับทางด้านของ นะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับคุณผู้ฟังนะ เรื่องราวของการจัดงานไซส์ 2024 นะคุณผู้ฟังนะครับเวทีแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหญ่สุดของภาคใต้นะเรื่องราวน่าสนใจอย่างยิ่งนะซึ่ง งานนี้ได้จัดนะผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะผ่านพ้นกันไปเรียบร้อยแล้วล่ะนะเดี๋ยวมาฟังกันนะครับในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับเรื่องราวนะของจรวดนะอาเรียนนะอาเรียน6นะครับนะเรียกง่ายๆเลยจรวดอาเรียน6ครับผ่านการทดสอบนะ Static Fire นะหรือว่าการทดสอบการจุดเครื่องยนต์จรวดนะครับซึ่งผ่านการทดสอบไปเมื่อปีที่ผ่านมานี้เองนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกแต่ช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
ช่วงวิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีมาทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นเช่นเคยครับสำหรับในช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับต่อเนื่องจากตอนที่แล้วครับคุณผู้ฟังตอนที่เรานำเสนอกันไป4เรื่องนะกับการเกาะกระแสดาราศาสตร์นะ10เรื่องที่คุณผู้ฟังไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับตลอดปี 2567 นะครับ สี่เรื่องที่นำเสนอกันไปตอนที่แล้วก็จะมีเรื่องของปรากฏการณ์ดาราศาสตร์นะครับว่าเกิดขึ้นวันไหนกันบ้างนะได้นำเสนอกันไปแล้วรวมถึงนะครับเรื่องราวของภารกิจสำรวจอวกาศครั้งสำคัญเลยนะครับมีหลากหลายภารกิจก็ได้นำเสนอกันไปตอนที่แล้วรวมถึงว่าไทยเรากำลังจะได้ข่าวดีครับว่ากำลังจะมีกล้องโทรทัศน์วิทยุน้องใหม่ด้วยนะคุณผู้ฟังนะอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็สงขลานะครับและอีกหนึ่งเรื่องที่นำเสนอกันไปตอนที่แล้วก็คือการเปิดตัวนะเตรียมเปิดตัวแอปพลิเคชันดูดาวฝีมือคนไทยในนามว่านาป้าครับนี่คือ4เรื่องเด็ดนะคุณผู้ฟังจาก10เรื่องนะครับวันนี้จะนำเสนอกันอีก6เรื่องครับคุณผู้ฟังซึ่งถือว่านะครับหัวข้อต่อไปนี้นะฮะ3หัวข้อต่อไปนี้เป็นอีกขั้นเทคโนโลยีอวกาศไทยครับมาต่อกันที่เรื่องที่5ครับคุณผู้ฟังเป็นการจับตานริศ Cube One ครับดาวเทียม CubeSat ฝีมือคนไทยครับที่มีแผนจะปล่อยสู่อวกาศในปีนี้ครับและเผยโฉม TSC-1 พร้อม payload นะดาวเทียมวิจัยวิทยาศาสตร์ภายใต้ภาคีความร่วมมืออวกาศไทยที่มีแผนจะประกอบขึ้นในห้องปฏิบัติการคลีนรูมณอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาดูเรื่องที่6ครับเป็นอีกขั้นเทคโนโลยีอวกาศไทยครับเป็นความร่วมมือด้านการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศไทยจีนพัฒนาขีดความสามารถคนไทยด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีสำรวจอวกาศเชิงลึกผลิตอุปกรณ์สำรวจ สภาพอวกาศนะระหว่างโลกและดวงจันทร์ตรวจวัดรังสีคอสมิกและติดตามผลกระทบที่มีต่อโลกเพื่อติดตั้งไปกับยานฉางเอ๋อ7ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาเชิงวิศวกรรมร่วมกันระหว่าง2ประเทศและจีนมีแผนจะส่งไปสำรวจดวงจันทร์ภายในปี 2569 ครับเรื่องต่อมาเป็นอีกขั้นเทคโนโลยีอวกาศไทยอีกเรื่องครับก็คือพัฒนาเทคโนโลยีและวิศวกรรมดาราศาสตร์ขั้นสูงฐานกล้องโทรทัศน์ติดตามวัตถุท้องฟ้าความแม่นยำสูงฝีมือคนไทยออกแบบและผลิตโดยห้องปฏิบัติการเมคคาทรอนิกส์ศูนย์ปฏิบัติการหอดูดาวและวิศวกรรมนริศอำนวยความสะดวกในการศึกษาวัตถุท้องฟ้าที่อยู่ห่างไกลจากพื้นโลก อาศัยหลักการควบคุมการเคลื่อนที่ของกล้องโทรทัศน์ให้ชี้ไปยังวัตถุท้องฟ้าที่ต้องการศึกษาด้วยความแม่นยำสูงเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องต่อเนื่องและครบถ้วน สำหรับการศึกษาวิจัยดาราศาสตร์ครับมาดูการจับตาผลงานเด่นงานวิจัยดาราศาสตร์ครับเรื่องที่8เรื่องนี้ครับนริศร่วมศึกษาหาต้นตอปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะดึงเทคโนโลยีและองค์ความรู้ดาราศาสตร์แก้ปัญหามลพิษทางอากาศในไทยศึกษาวิจัยการประเมินแหล่งกำเนิดฝุ่นละออง PM 2.5 โดยวิเคราะห์หาชนิดและปริมาณสารประกอบอินทรีย์ระเหยจากแหล่งชีวภาพและตัวติดตามละอองลอยทุติยภูมิของฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่ทุกภูมิภาคของไทยเพื่อทำความเข้าใจแหล่งกำเนิดของฝุ่น PM 2.5 ที่ชัดเจนตรงประเด็นสอดคล้องตามบริบทของแต่ละพื้นที่ด้วยอุปกรณ์ต้นแบบนะ Atmospheric นะ LiDAR นะครับที่ออกแบบและผลิตขึ้นเองสำหรับตรวจจับกลุ่มอนุภาคหรือฝุ่นละอองในชั้นบรรยากาศนะเรื่องราวนี้น่าสนใจแล้วก็อย่างที่บอกฝุ่น PM 2.5 ตอนนี้การแก้ปัญหาณขณะนี้เป็นเรื่องของวาระแห่งชาติเลยนะคุณผู้ฟังนะหลายภาคส่วนนะถ้าได้ฟังวิดีเด็ดก็จะบอกอยู่เสมอเลยนะว่าหลายภาคส่วนตอนนี้กำลังให้ความสำคัญในเรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับแม้แต่ในแวดวงนะขององค์ความรู้ดาราศาสตร์ก็กำลังที่จะแก้ปัญหานะรวมไปถึงการหาต้นตอนะครับการแก้นะหาต้นตอปัญหาฝุ่น PM 2.5 เลยทีเดียวนะเรื่องนี้นะมาร์กดอกจันไว้ซะหลายๆดอกเลยน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับเรื่องนี้สำคัญเลยนะมาดูเรื่องต่อมาครับนะเป็นการชวนขึ้นทะเบียนเป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดครับมาดูเรื่องที่9นี้เลยนะครับนริศครับนะนริศจับมือหน่วยงานนะครับภาคี นะที่เกี่ยวข้องนะฮะได้แก่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชผลักดันสถานที่เข้าร่วมเป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในประเทศไทยภายใต้แคมเปญ Amazing Dark Sky in Thailand สถานที่ที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดจะได้ขึ้นทะเบียนเป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในประเทศไทยเลยนะครับและได้รับสนับสนุนสื่อและอุปกรณ์เพื่อการจัดกิจกรรมดาราศาสตร์รวมถึงประชาสัมพันธ์ในช่องทางต่างๆให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงทางดาราศาสตร์แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศปัจจุบันมีอุทยานแห่งชาติหน่วยงานชุมชนและภาคเอกชนขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่อนุรักษ์ท้องฟ้ามืดแล้วทั้งสิ้นนะจำนวน30แห่งด้วยกันซึ่งสำหรับคุณผู้ฟังที่สนใจนะครับและประสงค์จะเสนอพื้นที่เข้ารับการขึ้นทะเบียนเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดนะครับใครที่ทราบว่าพื้นที่ไหนน่าจะเป็นสมควรที่จะเป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดเนี่ยนะครับหรือว่ามีคนรู้จักในแวดวงดาราศาสตร์นะครับนะบอกกันเข้ามาได้นะสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ดาวน์โหลดไปสมัครได้ที่เว็บไซต์ Dark Sky Thailand นะครับนะหรือว่าเว็บก็คือ darksky.narit.or.th นะครับหรือว่า ไปค้นเว็บ Search Engine ก็ได้พิมพ์ว่า Dark Sky Thailand นะเป็นพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยก็แล้วแต่นะ Dark Sky Thailand นะครับก็น่าจะเจอข้อมูลตรงนี้นะครับและเรื่องที่10นี่คือเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือหอดูดาวภูมิภาคแห่งที่5ของไทยครับเรื่องที่10นี้ครับก็คือหอดูดาวภูมิภาคสำหรับประชาชนเต็มรูปแบบแห่งที่5ของไทย ตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ 30 ไร่ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามส่วนทะเลแก้วจังหวัดพิษณุโลกครับเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปีนี้ครับหากแล้วเสร็จจะเป็นศูนย์เรียนรู้ดาราศาสตร์ที่สำคัญของภาคกลางตอนบนสนับสนุนการบริการวิชาการด้านทางด้านดาราศาสตร์นะครับงานวิจัยดาราศาสตร์สำหรับนักเรียนนักศึกษาสร้างความตื่นตัวทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวิชาการของชุมชนและท้องถิ่นด้วยนะครับก็รอเฝ้าติดตามนะครับในเรื่องราวของหอดูดาวภูมิภาคแห่งที่ 5 ของไทยนะและนี่คือ 10 เรื่องครับที่คุณผู้ฟังไม่ควรพลาดอย่างยิ่งใครที่เป็นคอดาราศาสตร์นี้ไม่ควรพลาดกับการเกาะกระแสดาราศาสตร์ 10 เรื่องที่คุณผู้ฟังไม่ควรพลาดตลอดปี 2567 ที่ได้นำเสนอกันไปนะทั้ง 2 ตอนเลยก็คือตอนที่แล้วแล้วก็วันนี้ที่ได้นำเสนอกันไปนะก็ชอบเรื่องไหนนะสนใจทางด้านแง่มุมอะไรก็นะครับลองไปติดตามกันได้เลยในแวดวงของดาราศาสตร์นะนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งกับเรื่องราวการเกาะกระแสดาราศาสตร์ 10 เรื่องที่คุณฟังไม่ควรพลาดตลอดปี 2567 ปีนี้เลยครับช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับคุณผู้ฟังเรื่องราวของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคุณผู้ฟังนะครับได้เสริมเรื่องราวนะได้ส่งเสริมสนับสนุนนะครับร่วมมือกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายนะจัดงานไซต์ 2024 เวทีแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหญ่สุดของภาคใต้นะครับเรื่องราวนี้นะน่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับซึ่งได้ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วล่ะนะเดี๋ยวเป็นเรื่องราวของควันหลงละเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
ช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ครับถ้าคุณว่ามีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากให้ผมนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะมีหลากหลายช่องในการติดต่อสื่อสารมายังสถานีวิทยุออนไลน์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์ว่า RMUTP Live นะครับแล้วก็ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางเลยนะครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ณขณะนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังนะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับทั้งคำติชมคำแนะนำอยากให้นำเสนออะไรบอกกันเข้ามาได้นะครับ สะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญเลยอย่าลืมนะคุณผู้ฟังฟังรายการวิดีเด็ดแล้วนะลิ้นรัวสงัดนะฟังรายการวิดีเด็ดแล้วอย่าลืมเลยนะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทางสถานีวิทยุออนไลน์แห่งนี้ครับช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของกระทรวงอุตสาหกรรมครับแล้วก็สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือสสปน.ครับได้นะส่งเสริมสนับสนุนนะครับนะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และก็ภาคีเครือข่ายทั้งหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนชั้นนำจัดงานไซต์ 2024 มหกรรมงานแสดงสินค้าสุดยิ่งใหญ่ที่รวมเทคโนโลยีและนวัตกรรมชั้นนำด้านพลังงานดิจิทัล อาหารและการเกษตรสุขภาพ เพื่อต่อยอดนวัตกรรมจากนักวิชาการไปสู่ภาคธุรกิจแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของภาคใต้ในการเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมชั้นสูงของประเทศ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และภาคีเครือข่ายครับรวมถึงหน่วยงานสมาคมผู้ประกอบการในภาคใต้ร่วมกันจัดงานไซต์ 2024 ครับหรือชื่อเต็มก็คือ Southern Innovation and Technology Expo 2024 ครั้งยิ่งใหญ่และครั้งแรกของภาคใต้ระดมเทคโนโลยีและนวัตกรรมชั้นนำมาจัดแสดงในงานนะครับซึ่งได้จัดกันไปเมื่อวันที่ 1-4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะครับตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกาเลยณศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับโดยได้รับเกียรติจากนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานการเปิดงานและกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อนโยบายรัฐบาลในการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้โดยนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่าในปัจจุบันโลกมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วและหลากหลายมากทั้งจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการเข้าสู่สังคมสูงวัยและการรณรงค์เพื่อสร้างความยั่งยืนที่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันและการทำงานรวมถึงการแข่งขันในภาคอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจที่มีมากขึ้นทำให้เกิดความต้องการเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆที่ล้ำสมัยโดยเฉพาะใน 4 กลุ่มอุตสาหกรรมครับได้แก่พลังงานดิจิทัลอาหารและเกษตรและสุขภาพแบบครบวงจรดังนั้นการจัดแสดงนะการจัดงานแสดงสินค้าด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมไซต์ 2024 เนี่ยจึงสอดคล้องกับแนวทางของกระทรวงอุตสาหกรรมที่ต้องการเสริมสร้างศักยภาพของภาคอุตสาหกรรมให้เติบโตและเข้มแข็งส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมที่สอดคล้องกับศักยภาพพื้นฐานของประเทศและอุตสาหกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในอนาคตโดยเน้นงานวิจัยการต่อยอดงานวิจัยและพัฒนาการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อเพิ่มผลิตภาพและพัฒนามาตรฐานให้ภาคอุตสาหกรรมตลอดห่วงโซ่คุณค่ามีความสามารถในการแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นเพื่อให้ไทยเป็นหนึ่งในผู้นำในอาเซียนและระดับโลกอันเป็นการเพิ่มความได้เปรียบให้กับประเทศของเราครับสำหรับความร่วมมือในครั้งนี้เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญในการหนุนสร้างเศรษฐกิจให้มีพลังเพื่อปักหมุดให้จังหวัดสงขลาเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีและนวัตกรรมในอนาคตซึ่งสามารถต่อยอดสู่การสร้างรายได้เข้าประเทศให้เพิ่มขึ้นและยังเป็นอีกกลไกสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาด้วยการจัดงานแสดงงาน งานแสดงสินค้าและบริการนะครับเพื่อเป็นเวทีในการเจรจาธุรกิจและนำเทคโนโลยีไปต่อยอดและเสริมความแข็งแกร่งของภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมต่อไปทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิวัฒน์แก้วประดับครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะได้กล่าวถึงความภาคภูมิใจที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมสุดยิ่งใหญ่ เพื่อตอบโจทย์อุตสาหกรรมและยกระดับคุณภาพสังคมโดยแรงผลักดันที่สำคัญจากการสนับสนุนของบรรดาศิษย์เก่าลูกพระบิดาที่เติบโตก้าวหน้าในภาคธุรกิจชั้นนำเลยนะทั่วทั้งประเทศไทยผนวกกับการขับเคลื่อนด้วยความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องจากหน่วยงานต่างๆนะอย่างคณะวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็คณะต่างๆนะรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือมอ.นั่นเองนะครับตลอดจนสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการจังหวัดสงขลาหรือ SCEB ที่ได้ขับเคลื่อนงานไซต์ 2024 ร่วมกับมอ.อันเป็นการตอกย้ำว่ามอ.เนี่ยมีความเป็นเลิศในการผลิตทรัพยากรบุคคลและเป็นแกนหลักในการยกระดับเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตในทุกมิติอีกทั้งต้องขอขอบคุณหน่วยงานสมาคมภาครัฐภาคเอกชนนะอาทิสำนักงานส่งเสริมการจัด ประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEB สปอนเซอร์ภาคเอกชนจากบริษัทชั้นนำหน่วยงานภาคีเครือข่ายของทั้งมหาวิทยาลัยและภาคใต้และผู้ร่วมเข้าร่วมแสดงงานทุกท่านนะที่เห็นถึงความสำคัญและผนึกกำลังเข้าร่วมงานเพื่อให้งานได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิคมสุวรรณวรครับคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์และเลขานุการคณะกรรมการอำนวยการงานไซต์ 2024 เนี่ยกล่าวเพิ่มเติมนะว่าการจัดงานไซต์ 2024 ครั้งนี้อยู่ภายใต้แนวคิด Advancing the Southern Frontier นะ Unleashing Innovation for Sustainable Growth นะครับนะเพื่อเป็นตัวกลางเชื่อมเส้นทางสู่ความสำเร็จสำหรับนักลงทุน SME และนักวิจัยผ่านการออกบูธและกิจกรรมจับคู่ธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมชั้นนำทางด้านพลังงานดิจิทัลอาหารและการเกษตรสุขภาพแบบครบวงจรอีกทั้งเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนนักเรียนและนักศึกษานะครับได้เข้าร่วมเรียนรู้ในกิจกรรมดังกล่าวด้วยรวมทั้งยังเป็นจุดนัดพบนะฮะที่สำคัญและเป็นประตูสู่ภาคใต้ของไทยภายในงานได้จัดงานสัมมนาในระดับสากลนะครับโดยได้เรียนเชิญ Keynote Speaker ระดับประเทศเลยนะครับหลายท่านด้วยกันนะคุณผู้ฟังนะครับนะหลายท่านเลยนะครับนะมาบรรยายให้ความรู้นะและเป็นเวทีของนักวิชาการเข้าร่วมแลกเปลี่ยนผลงานด้านวิชาการเพื่อให้เกิดการต่อยอดเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างนักวิจัยภาคการศึกษาภาครัฐและภาคเอกชนต่อไปในอนาคตสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ได้มีผู้ให้การสนับสนุนและผู้ประกอบการเข้าร่วมชั้นนำกว่า 90 รายด้วยกันนะครับนะแล้วก็มีการจัดแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมกว่า 214 รายต่อนะแล้วก็ ผลงานนะครับ214 รายนะที่รวมไปถึงเป็นผลงานด้วยนะเต็มพื้นที่ 15,000 ตารางเมตรอีกทั้งโซน job fair ก็มีนะฮะซึ่งบริษัทกว่า 47 บริษัทมาเปิดรับบุคลากรคุณภาพเข้าสู่องค์กรซึ่งนะตลอดการจัดงานทั้ง 4 วันนะก็ได้รับความสนใจจากนักธุรกิจการค้าการลงทุนนักวิจัยประชาชนนักศึกษาและผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคใต้เข้าร่วมชมงานมากกว่า 12,000 คนเกิดรายได้สะพัดในงานด้าน B2C ประมาณ 5 ล้านบาทและด้าน B2B เกิดการจับคู่ธุรกิจและการค้าต่อเนื่องภายใน 1 ปีอีกกว่า100ล้านบาทนะครับจากการจับคู่ธุรกิจกว่า 150 รายเกิดการจ้างงานเข้าสู่อุตสาหกรรมกว่า 470 อัตราจ้าง ซึ่งนับว่าเป็นการจัดงานที่ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่งและคาดหวังจะจัดงานไซต์ให้เป็นงานเรือธงของจังหวัดสงขลาอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับทางด้านนายภูริพันธ์บุญนาครองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนนะหรือสสปน.นะครับบอกว่าสสปน.มีความยินดีเป็นอย่างมากที่เห็นว่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมด้วยคณะวิศวกรรมศาสตร์และภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งได้จัดงานไซต์ 2024 ซึ่งเป็นงานที่เกิดจากการบูรณาการทำงานร่วมกันจากหลากหลายภาคส่วนสามารถเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่าศักยภาพความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมมิใช่เพียงในจังหวัดสงขลาแต่เป็นในระดับภูมิภาคภาคใต้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งนะครับของเมืองไมซ์ซิตี้ที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศต่อไปในอนาคตในส่วนของสสปน.นะที่เป็นหน่วยงานภาครัฐที่มีพันธกิจในการสนับสนุนการจัดงานไมซ์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการกระจายรายได้ให้กับพื้นที่นะครับช่วยยกระดับความสามารถในการแข่งขันของจุดหมายปลายทางทาง ด้วยความหลากหลายของอัตลักษณ์เชิงพื้นที่นั้นนะนอกจากจะมีการสนับสนุนการจัดงานแล้วยังมีโครงการต่างๆที่เป็นส่วนช่วยในการเพิ่มศักยภาพและช่องทางทางการตลาดให้กับจังหวัดนะครับอย่างเช่นนะในปีที่ผ่านมานะก็ได้มีการจัด แฟมทริปนะครับและต่อเนื่องจน ปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมการจัดงานนะครับหาดใหญ่แจ๊สเฟสติวัล 2024 กิจกรรมยกระดับงานแสดงสินค้าภูมิภาคสู่สากลร่วมกับสมาคมการแสดงสินค้าไทยกิจกรรมส่งเสริมการตลาดไมซ์บาซาร์นะแล้วก็อื่นๆนะครับสสปน.พร้อมให้การสนับสนุนอุตสาหกรรมไมซ์ในจังหวัดสงขลาและร่วมผลักดันงานแสดงสินค้าให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยใช้กิจกรรมส่งเสริมการตลาดนะส่งเสริมทางการตลาดเลยและกิจกรรมของไมซ์เป็นตัวนำในงานนี้ก็ได้ให้การสนับสนุนทั้งในรูปแบบของงบประมาณการให้คำปรึกษาและแนะนำร่วมวางแผนนะวางกลยุทธ์การจัดงานการวางแผนขยายกลุ่มผู้ซื้อที่เป็นเป้าหมายเพื่อสนับสนุนให้เกิดการเจรจาธุรกิจเชื่อมโยงผู้ประกอบการกับกลุ่มผู้ซื้อเป้าหมายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะการประชาสัมพันธ์งานผ่านช่องทางของสสปน.และเครือข่ายหน่วยงานพันธมิตรทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างโอกาสทางการค้าเสริมศักยภาพในการแข่งขันให้กับผู้ ผู้ประกอบการให้ได้มากที่สุดนะครับให้สามารถเป็นศูนย์กลางการจัดงานแสดงสินค้าทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ใหญ่และดีสุดของภาคใต้นะและเสริมสร้างเศรษฐกิจของไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปนี่คือเรื่องราวของงานไซต์ 2024 นะซึ่งเป็นเวทีแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหญ่สุดของภาคใต้ซึ่งจัดที่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่1ถึง4กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะใครที่อยู่ภาคใต้หรือใครที่ไปเที่ยวจังหวัดสงขลาแล้วได้ไปเที่ยวงานนี้ไซต์ 2024 เนี่ยนะแล้วมีประสบการณ์อย่างไรบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับนะเพื่อที่ว่าใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ไปหรือว่ายังไม่ได้มีโอกาสไปเยือนสงขลานะอยากจะไปเยือนสงขลาสักครั้งในชีวิตพร้อมกับนะไปชมงานไซต์ในปีถัดๆไปในอนาคตนะครับก็จะได้นะยั่วน้ำลายกันทีเดียวนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยกับเรื่องราวของการจัดงานไซต์ 2024 ซึ่งเป็นเวทีแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหญ่สุดของภาคใต้ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่1ถึง4กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับนี่คือวิทย์ทั่วไทยช่วงหน้าวิศนาโลกครับเรื่องราวของจรวดอาเรียน6นะครับผ่านการทดสอบ Static Fire นะ Static Fire นะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปฟังกันต่อกับวิทย์สถานโลกครับ
ช่วงวิทย์สถานโลก
ช่วงวิศนาโลกครับเรื่องราวของจรวดอาเรียน6นะครับขององค์การอวกาศยุโรปหรือ ESA นะผ่านการทดสอบการจุดเครื่องยนต์จรวดหรือ Static Fire นะเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับองค์การอวกาศยุโรปหรือ ESA นะได้ประกาศถึงความสำเร็จในการทดสอบการจุดเครื่องยนต์จรวด Static Fire นะของจรวด อาเรียน6นะครับเมื่อวันที่23 พฤศจิกายนที่ผ่านมานับเป็นอีกก้าวแห่งความสำเร็จในการพัฒนาจรวดรุ่นใหม่นี้ขององค์การอวกาศยุโรปจรวด Ariane 6 นั้นเป็นจรวดรุ่นใหม่ขององค์การอวกาศยุโรปที่อยู่ระหว่างการพัฒนามาตั้งแต่ปี 2010 ซึ่งจะมาแทนที่จรวด Ariane 5 ที่ปัจจุบันถูกปลดระวางไปแล้วนะครับโดยเมื่อเทียบกับ Ariane 5 แล้วจรวด Ariane 6 เนี่ยใช้ต้นทุนน้อยกว่าเป็นเท่าตัวในขณะที่สามารถเพิ่มจำนวนการยิงจรวดต่อปีได้จาก 6-7 ครั้งต่อปีเนี่ยเป็นมากถึง 11 ครั้งต่อปีครับเครื่องยนต์ของ Ariane 6 นั้นเป็นเครื่องยนต์ที่ชื่อว่า Vulcan 2.1 ซึ่งถูกทดสอบเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนปีที่แล้วนี้เองนะครับโดยการจุดจรวดนั้นจะจุดจรวดทิ้งไว้เป็นเวลานานเท่ากับเวลาที่จะใช้จริงระหว่างการปล่อยเผาผลาญเชื้อเพลิงออกซิเจนเหลวและไฮโดรเจนเหลวไปมากกว่า 150,000 กิโลกรัมระหว่างทดสอบนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ทำสำเร็จกันไปเมื่อปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับกับจรวดอาเรียน6นะก็ไม่แน่อนาคตอาจจะมีอาเรียน7อาเรียน8นะบางทีอาจจะไม่7 8ละอาจจะ 6.5 ได้เนี่ยไม่แน่นะก็ลองตามกันต่อไปในเรื่องราวของแวดวงดาราศาสตร์อวกาศแบบนี้ครับมาถึงท้ายรายการใครที่ฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการวิดีเด่นและรายการอื่นๆได้เลยนะผ่านทาง YouTube RMUTP Live เข้ามาแล้วมีหลายรายการหลากหลายตอนให้เลือกสรรติดตามรับชมรับฟังกันได้ตามสะดวกเลยบางรายการก็เห็นหน้าตาผู้ดำเนินรายการก็รับชมกันนะรับชม รับความเพลิดเพลินกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะชอบรายการไหนตอนไหนก็นะคลิกเข้าไปที่คลิปนั้นๆนะแล้วก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้อยู่ที่ไหนก็ติดตามกันได้กับทาง YouTube RMUTP Live นะและที่สำคัญเข้ามาแล้วอย่าลืมเลยนะ RMUTP Live ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการวิดีเด็ดเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด